อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านหนึ่งของประเทศอินเดีย ชื่ออินทิรา คานธี คือมีท่านทูตไทยมีองค์ความรู้โหราศาสตร์ ทูตท่านนั้นได้บอกว่าควรระมัดระวังตัว เพราะดวงดาวของอินทิรา คานธีนั้นถึงฆาต หลังจากนั้นไม่นานครับ เหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นจริง ถูกองครักษ์ใกล้ชิดเลย สองนายสังหาร นี่แหละครับ อิทธิพลของดวงดาว ก็อยากจะเล่าให้ฟังถึง อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านหนึ่งของประเทศอินเดีย เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่ออินทิรา คานธี เราก็ต่างทราบดีนะครับว่าเธอเนี่ยถูกลอบสังหารโดย องครักษ์ที่ดูแลเธอ แน่นอนแหละจะเพราะเรื่องการเมืองหรือเรื่องศาสนา สุดแท้แต่ เอาเป็นว่ามันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากกว่านั้น คือมีท่านทูตไทย คนหนึ่งนะครับ มีองค์ความรู้โหราศาสตร์ แบบช่ำชองและแตกฉาน ได้ขอเข้าพบอินทิรา คานธีเป็นการเร่งด่วน เธอก็ตกใจว่า เอ้ย ทูตไทยแลนด์ขอเข้าพบ น่าจะต้องมีเหตุอะไรสำคัญพอควร จึงอนุญาตให้เข้าพบ เมื่อเข้าพบแล้ว ก็ไม่คาดฝันนะว่าจะมา ปรึกษาหารือ เป็นเรื่องของดวงชะตาไม่ใช่เรื่องของบ้านของเมือง ทูตท่านนั้นได้บอกว่า ควรระมัดระวังตัว เพราะดวงดาวของอินทิรา คานธีนั้นถึงฆาต เอาละสิ เธอนับถือ ในความเชื่ออีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ได้รับรู้ ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์เกี่ยวกับดวงดาวเธอก็ไม่เชื่อ แถมเกิดอารมณ์นิดๆมีเสียงเล่าอ้างกล่าวลือกันว่า ส่งทูตท่านนี้กลับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็สรุปว่าคือ เธอไม่เชื่อ หลังจากนั้นไม่นานครับ เหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นจริง อย่างที่ทั่วโลกได้รับรู้กันก็คือถูกองครักษ์นะครับหรือคนที่ดูแลเธอเป็นรปภ.เธอใกล้ชิดเลยสองนาย สังหาร นี่แหละครับอิทธิพลของดวงดาว ดวงดาวพูดแต่ความจริงเสมอ เพียงแต่ว่าคนที่รับฟังจะใช้ วิจารณญาณ คิดอย่างไรเชื่ออย่างไรมองมุมไหน ตลอดทั้งผู้ที่เป็นนักพยากรณ์ มีองค์ความรู้แตกฉานขนาดไหน อันนี้สำคัญ ถ้าวันนั้นอินทิรา คานธีเชื่อ นะครับท่านพิรัตน์อิสระเสนา ไปไล่ดูได้นะฮะในทำเนียบ ทูต ในประเทศอินเดียนะครับทูตไทยประจำประเทศอินเดียในปี สองพันห้าร้อย ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ จะมีชื่อของท่านนี้อยู่ เพราะว่าอินทิรา คานธีเนี่ย ถูกลอบสังหารประมาณ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไปไล่ดูได้เลย แล้วท่านนี้นะครับเคยดูให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้หลายคนอาทิพลเอกชาติชายชุนหวันท่านก็เคยบอกนะฮะว่า น้าชาติอย่ารับตำแหน่งรัฐมนตรีนะซึ่งตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่น้าชาติจะเป็นรัฐมนตรี ถ้ารับแล้วเนี่ยจอมพลผินเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้วิชาของท่านไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเรื่องของดวงดาวเนี่ย มันสำคัญเรื่องของดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตมากตราบใดก็ตามที่คุณผมหรือใครๆยังไม่ได้ข้ามโคตรละภูญาณหมายถึงว่าเป็นอริยชนตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จนถึงพระอรหันต์ ดวงดาวย่อมมีอิทธิพลกับชีวิตเสมออย่างที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้เลย เรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะของรามันหรือของมอญตลอดทั้งของไทย แม้แต่ของอินเดียเอง จุดหนึ่งที่เราเรียกกันว่า ดาวดับ อันนี้สำคัญ ดาวดับเนี่ยมีหลายองค์ประกอบเช่นดาวเสาร์ทับดาวจันทร์จะพันร้าย หรือบางครั้งดาวไปตกในภพมรณะภพอริ คือเขาเรียกว่าดาวดับแล้วถ้าดับสามดวงสี่ดวงพร้อมกันเนี่ยนะ ติดต่อวัดได้เลยครับ แน่นอนที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันชัดเจนมาก บางท่านอาจจะเอาทักษะเข้ามาร่วมก็สุดแท้แต่ ความชำนาญ ของแต่ละบุคคล แต่การที่เราดูถึงดาวดับได้ เราดูถึงดาวที่ มีความสัมพันธ์นะครับเมื่อโยกหน้าโยกหลังแล้วไปถึงลัคนาของเจ้าชะตานั้น แล้วอยู่ในช่องหรือในภพที่ไม่ดีเนี่ยอันนี้แหละครับจะบอกเหตุได้เลยว่า ต้องระมัดระวัง และผมก็เชื่อว่าท่านทูตเนี่ยคงจะใช้หลักวิชาดาวดับเนี่ยเช่นเดียวกัน มีเรื่องหนึ่งผมเล่าให้ฟังท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช องค์ก่อนนะครับที่สถิตณวัดบวรเนี่ย ท่านมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นอาจารย์ ก็มาเฝ้าแล้วก็มากราบ ปกติสมเด็จท่านเนี่ยเฝ้า สนทนาธรรมเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นตำหนักพักแต่วันนั้นเนี่ย พออาจารย์จะลากลับสมเด็จท่านบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับอยู่ก่อน ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่บ่ายโมงถ้าจำไม่ผิด พอจะลากลับสมเด็จบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับคุยกันก่อน ไปจนถึงสี่โมงเย็น อาจารย์ท่านนั้นก็แบบเหมือนกับ เขาเรียกว่า นั่งไม่ติดบอกไม่เอาแล้วท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเดี๋ยววันนี้ขอลากลับก่อนเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ ท่านก็นิ่ง อาจารย์ลากลับ ไปจนถึง หน้าวัดบวรเดินข้ามถนน สมเด็จก็ยังไม่เสด็จขึ้น ตำหนักที่พักก็ยังนั่งอยู่ประทับอยู่ตรงนั้น ครู่เดียวเท่านั้นเด็กวัด แล้วก็พระ มาจากหน้าวัดแล้วก็มาทูลว่า อาจารย์คนเมื่อกี้ถูกรถชนเสียชีวิตไปแล้ว เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชวนชงนน่าคิดแต่ผมทราบ ภายหลังนะ ว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระสังฆราช องค์ที่แล้วเนี่ย ที่สถิตณวัดบวรเนี่ยท่านใช้การดูดาวจันทร์ ดาวจันทร์ดับหรือไม่ดับของผู้นั้นๆ ดังนั้นนะครับเรื่องดวงดาวจึงมีอิทธิพลต่อชีวิตมากอย่าทำเป็นเล่น ถ้าเรามี ผู้ที่เป็นที่ปรึกษามีองค์ความรู้ให้กับเราได้เนี่ย ชีวิตของเราก็จะราบรื่นและมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ
รับชมรายการดาวอุ้มดวงในตอนต่อไป คุณจะไม่พลาดข่าวสารเพิ่มเพื่อนได้ที่ คิว อาร์ Code ตามภาพนี้ และท่านสามารถสอบถามข้อมูลศาสตร์การอุ้มดวง เพื่อชีวิตธุรกิจ การงานสุขภาพ ความรัก ลูกที่ดินอสังหา และอื่นๆ เป็นรายบุคคลได้ตามช่องทาง คิว อาร์ Code นี้เช่นเดียวกัน